แต่สิ่งที่อเมริกาเขามีความคาดหวังก็คือว่าอยากจะเอาชาติพันธมิตรอื่นๆนะฮะ มาร่วมวงสงครามมาเล่นงานกับฮูตีด้วยนั่นก็คือฝรั่งเศสนั่นเอง หากว่าฝรั่งเศสมาร่วมวงคล้ายคลึงกับอังกฤษงานนี้ก็เรียกว่าบานปลายไปกันใหญ่ สถานการณ์ดังกล่าวเรียกว่าก็ยังคงไม่สงบเงียบครับ นักรบที่มีถิ่นฐานอยู่ในอิรัก ก็ยังคงเปิดฉากครับที่จะไปโจมตีฐานทัพสหรัฐในซีเรีย จนทำให้กองกำลังพันธมิตรของสหรัฐต้องดับไปถึงเจ็ดในขณะที่ในเขตของทะเลแดงแล้วก็แถวช่องแคบบับอันมันดับก็ยังคงเจอปัญหาครับที่กลุ่มนักรบฮูตีนั้นก็ยังคงเปิดฉาก ยิงขีปนาวุธทิ้งตัวเข้าใส่เรือพาณิชย์อยู่ร่ำไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลาง ประเด็นนี้เรียกว่าก็ยังคงเป็นประเด็นความร้อนแรงกันครับระหว่างอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาและก็กลุ่มนักรบตัวแทนปฏิบัติการทางทหารหลายครั้งที่ผ่านมาครับเราก็จะสังเกตเห็นว่า อิหร่านและอเมริกานั้นยังไม่ได้มีการเผชิญหน้ากันอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งหากว่าทั้งสองประเทศนี้ครับมีการเผชิญหน้ากันทางทหารอย่างตรงไปตรงมาแน่นอนนะฮะ มันก็จะทำให้พื้นที่ในตะวันออกกลางก็จะลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน มันก็เลยทำให้ ปฏิบัติการทางทหารที่มาจากสหรัฐล้วนแล้วแต่ครับก็พุ่งเป้าไปเล่นงานนักรบตัวแทน ของอิหร่านหลายกลุ่ม แต่ยังไม่ได้มีการพุ่งตรงไปยังอิหร่าน ถึงแม้ว่าการเปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่นะครับบนแผ่นดินของอิรัก หรือแม้แต่การเปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่บนแผ่นดินของซีเรีย สหรัฐอเมริกาก็อ้างว่าพวกเขาต้องการไปพุ่งเป้ากองกำลัง ไอ อาร์ จี ซี ของอิหร่านที่ อยู่ยังต่างแดน แต่คำพูดของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงระดับสูงหลายคนนะครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นหนึ่งที่บอกว่า สหรัฐอเมริกานั้นยังไม่ตัด ความเป็นไปได้ครับที่พวกเขาเนี่ยจะพุ่งตรงไปโจมตีอิหร่านโดยตรง ซึ่งอาจจะหมายถึงแผ่นดินแม่ของอิหร่าน หรืออาจจะเป็นยุทโธปกรณ์ด้านการทหารของอิหร่าน ที่อยู่ยังต่างแดน ก็ไม่อาจที่จะตัดประเด็นนี้ไปได้ แต่นักวิเคราะห์หลายคนนะครับเขาก็มีการประเมินเอาไว้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นไม่น่าที่จะไปทำการพุ่งเป้าครับไปโจมตีแผ่นดินแม่ของอิหร่าน แต่ช้อยที่ดูแล้วน่าสนใจที่สุดก็คือ การไปโจมตียุทโธปกรณ์ด้านการทหารของอิหร่านที่อยู่ยังต่างแดนนั่นก็คือ เรือข่าวกรอง เรือสอดแนม หรือจะเป็นเรือฐานปฏิบัติการในส่วนหน้าครับที่อิหร่านนั้นมีการดัดแปลงเรือบรรทุกสินค้ามาใช้งานทางด้านการทหาร พวกเขาได้มีการส่งเรือแบบนี้ไปครับ ไปยังเขตของทะเลแดง หรือแม้แต่ที่อ่าวเอเดน ใช้สำหรับการชี้เป้าเรือบรรทุกสินค้าต่างๆให้แก่กลุ่มนักรบฮูตีที่มีถิ่นฐานอยู่ในเยเมนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรือสองลำนี้ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยได้มีการปีปากออกมาแล้วว่าพวกเขา อาจจะโจมตีมันก็ได้ เพราะอเมริกาอ้างว่าเรือทั้งสองลำนี้ครับมีส่วนช่วยฮูตีที่จะมาสนับสนุนทำให้ภูมิภาค โดยเฉพาะเส้นทางเดินเรือเนี่ยครับไม่มีความปลอดภัย สหรัฐอเมริกาก็เลยบอกว่าพวกเขามีความจำเป็นนะครับจะต้องทำการพุ่งเป้า มาเล่นงานเรือแบบนี้ ในฝั่งของอิหร่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ครับมันก็มีเสียงสะท้อนที่มาจากอิหร่านเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะที่มาจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับก็มีการตบเท้าออกมาพูดกันว่า อิหร่านนั้นจะไม่ลังเลนะครับพร้อมที่จะเปิดปฏิบัติการทางทหารตอบโต้สหรัฐหากว่ากองทัพสหรัฐมีการเข้ามาโจมตีดินแดนของพวกเขา หลังจากที่คำพูดของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับที่กำลังบ่งบอกว่า ทำเนียบขาวจะไม่ตัดถึงความเป็นไปได้นะครับที่จะมีการเข้ามาโจมตีตรงต่ออิหร่าน เพราะว่าก่อนหน้านั้นครับทางด้านนายแจ็คซิลแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวก็เคยมีการออกมากล่าวถึงประเด็นนี้ที่บ่งบอกว่า สหรัฐอเมริกานั้นกำลังเดินหน้าครับที่จะทำการล้างแค้นกลุ่มติดอาวุธทั้งหลายที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนั่นก็คือในอิรักหรือแม้แต่ในซีเรียแต่ว่ามันมีนักข่าวนะครับก็เลยไปถามทางด้านของนายแจ็คซิลแวนถึงความเป็นไปได้ว่า อเมริกานั้นจะมีการเข้ามาต่อสู้ตรงกับอิหร่านหรือไม่ซึ่งทางด้านของนายแจ็คซิลแวนก็ได้มีการกล่าวสำทับมาว่า สหรัฐไม่ปฏิเสธนะครับที่จะมีการเข้าไปโจมตีตรงต่ออิหร่าน ซึ่งเขาก็บอกว่ามีทั้ง say yes และก็ say no ทั้งปฏิเสธและไม่ปฏิเสธ แต่ว่าตัวเลือกหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีการเข้าไปเปิดฉากโจมตีตรงต่ออิหร่าน สิ่งที่มันตามมาก็คือว่าเมื่อทางฝั่งของอิหร่านนะครับก็มีการเข้าไปรับทราบ ท่าทีของอเมริกาแล้วว่าพวกเขาเนี่ยจะมาเล่นงานอิหร่านอย่างตรงหลังจากนั้นไม่นานนะครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงของการตอบโต้ว่า อิหร่านนั้นต้องการจะโชว์ศักยภาพในด้านการทหารมาโดยตลอดอยู่แล้วครับพวกเขาต้องการที่จะมาตอบสนองภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศนี้ และต่อบูรณภาพดินแดนของเราและอธิปไตยของเรา อิหร่านจะไม่ลังเลนะฮะพวกเขาจะมีการใช้แสนยานุภาพในด้านการทหารทุกอย่างที่มีความจำเป็น เพื่อไปตอบโต้ในขณะที่ฝั่งนู้นเขาทำการโจมตีแผ่นดินของเรา และณขณะนี้ครับพวกเขาเนี่ยก็มีการเข้ามาประชุมปรึกษาหารือกัน ส่วนทางด้านผู้นำจิตวิญญาณของอิหร่านนะครับก็คือคามาเนอีเนี่ยก็มีการมาเน้นย้ำว่าจริงๆแล้วอิหร่าน ไม่ได้ต้องการนะครับจะไปซ้ำเติมสถานการณ์ความตึงเครียดให้มันเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลาง และความตึงเครียดมันก็เกิดขึ้นสูง อิหร่านก็ต้องการจะสื่อว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากอิหร่านนะแต่มันเกิดจากอิสราเอล เป็นฝ่ายที่ไปกระทำกับชาวปาเลสไตน์ซะมากกว่า แล้วก็เลยมีการไปลากเอากลุ่มติดอาวุธทั้งหลายนะครับที่รับการสนับสนุนจากอิหร่านเนี่ยเข้ามาเล่นงาน ก็คือที่อิรักในซีเรีย แล้วก็ที่เลบานอนนะครับร่วมวงอย่างที่ ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ครับ ในขณะที่อเมริกาก็มีความพยายามครับที่จะไปดึงเอาพันธมิตรนอกภูมิภาคอย่างอังกฤษเข้ามาร่วมวงครั้งนี้ด้วย และในอนาคตอเมริกาก็มีการไปดึงเอาพันธมิตรนะครับนาโต้เก่าเนี่ยก็มาร่วมวงสงครามครั้งนี้ด้วยแต่ว่าการร่วมวงของนาโต้นั้นยังไม่ได้มีการเปิดหน้าชก โดยตรงนะฮะเพียงแต่ว่ามาสนับสนุนเส้นทางการเดินเรือแต่สิ่งที่อเมริกาเขามีความคาดหวังก็คือว่าอยากจะเอาชาติพันธมิตรอื่นๆนะฮะ มาร่วมวงสงครามมาเล่นงานกับฮูตีด้วยนั่นก็คือฝรั่งเศสนั่นเอง หากว่าฝรั่งเศสมาร่วมวงคล้ายคลึงกับอังกฤษงานนี้ก็เรียกว่าบานปลายไปกันใหญ่ สถานการณ์ดังกล่าวเรียกว่าก็ยังคงไม่สงบเงียบครับ นักรบที่มีถิ่นฐานอยู่ในอิรัก ก็ยังคงเปิดฉากครับที่จะไปโจมตีฐานทัพสหรัฐในซีเรีย จนทำให้กองกำลังพันธมิตรของสหรัฐต้องดับไปถึงเจ็ดในขณะที่ในเขตของทะเลแดงแล้วก็แถวช่องแคบบับอันมันดับก็ยังคงเจอปัญหาครับที่กลุ่มนักรบฮูตีนั้นก็ยังคงเปิดฉาก ยิงขีปนาวุธทิ้งตัวเข้าใส่เรือพาณิชย์อยู่ร่ำไป
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ